สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีกุมภ์ในการหยิบไพ่10 ใบนะคะ ใบแรกค่ะ สามไม้เท้า การเดินทาง การวางแผน การ เหมือนกำลัง อยากจะหาอะไรใหม่ๆให้ตัวเอง มี passion ใหม่ๆ มีการขยับขยาย 6 ดาบค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเกิดขึ้นแน่นอนในชีวิตของคุณในเดือนนี้นะคะ The Wheel of Fortune จะหลุดพ้นจากวิบากกรรมที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนาะ แล้วก็ Queen of Wands ก่อนหน้านี้คุณน่าจะรับผิดชอบอะไรเยอะมากๆ แล้วก็ Devil มีในเรื่องของภาระหนี้สินหรือเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้คุณ เหมือนมีคนบ่อนทำลายคุณเนาะ Devil นี่คือใส่ร้ายป้ายสีทำทุกอย่างให้คุณดับไปเลยอะค่ะ King of Wands เป็นเดือนของการที่คุณจะได้เจอคู่แท้คู่ soulmate ด้วยเหมือนกันนะคะ ความเป็นคู่ขึ้นเนาะ The Chariot คุณเป็นนักสู้ค่ะ ถึงมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆ อยากจะเดินหนี แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือต้องเผชิญกับมันต่อไป แล้วคุณจะหลุดพ้นจากปัญหา เหมือนคุณเป็นคนที่สู้กับปัญหาค่ะ ไม่ได้หนีปัญหา แต่ในใจก็ยังอยากหนีนะ แต่มันก็หนีไม่ได้ คุณก็ต้องสู้เนาะ ค่ะ จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มีไพ่ Major Arcana ขึ้นมาก็คือ มี The Wheel of Fortune มี Devil มี The Fool มี Chariot มันเป็นของไพ่ Major Arcana ในเรื่องของการ ต่อสู้ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ วิบากกรรม โชคชะตา หรือการเอาชนะบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเอาชนะมันไปให้ได้ อาจจะเอาชนะในเรื่องของคนที่คิดไม่ดีกับคุณ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจอกับสถานการณ์ที่ถูกหลอกถูกโกง ถูกใส่ร้ายป้ายสี จากคนที่คุณให้ใจ คุณช่วยเหลือเขา เหมือนเขา พยายามทำให้คุณแบบ ล่มจมไปเลย จาก คนที่ คือคุณเป็นคนที่ พูดเก่ง น่ารัก อ่อนโยน เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่นเนาะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ขยันทำงานมากๆ แล้วก็เติบโตในหน้าที่การงานมากๆ แต่คุณเจอคนที่ ไม่ชอบคุณอย่างรุนแรง ไม่ชอบคุณแบบมากๆอะค่ะ เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณ ตกงานทำทุกอย่างให้คุณแบบว่าไม่ประสบความสำเร็จกับการทำงาน การใช้ชีวิตอะไรแบบนั้นเลย พยายามทำทุกอย่างให้คุณแบบดูไม่ดีอ่ะ ใส่ร้ายป้ายสี ทำให้เสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ค่ะ ในเดือนนี้ คุณพยายามต่อสู้กับคนพวกนี้ เหมือนคุณ เอาชนะเขาได้ ในเดือนนี้ใครที่ทำอะไรกับคุณเหมือนกับมันย้อนกลับไปหาเขาเนาะ The Wheel of Fortune นะคะ ชีวิตของคุณกำลังดีขึ้น แต่ชีวิตของเขากำลัง กลับไปสู่สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ เขาอาจจะล้มละลายไปเลยก็ได้ แล้วก็เหมือนกับ เขาโดนทุกอย่างที่คุณทำอาจจะโดนเป็น2เท่า3เท่าอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ คุณเป็นคนสู้เป็นเลือดนักสู้อะค่ะ เอาชนะกับสิ่งที่คุณเจอมาได้ แล้วก็ในเดือนนี้ คุณจะเจอกับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ออกจาก ความเหนื่อย ออกจากความท้อแท้ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้ มีการวางแผนอนาคต มีการมองถึงการเติบโตการขยับขยายในเรื่องของการงานก็ได้ ชีวิตของคุณจะมีอิสระมากๆในเดือนนี้ เหมือนหยิบจับอะไรในเรื่องของการเงินก็ดูดีไปหมด ยิ่งทำยิ่งได้เงิน หลุดออกจากปัญหาของการเงินเนาะ แล้วก็งานของคุณก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ บางคนบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ งานของคุณ มันสร้าง ฐานเงินเดือนให้คุณดีมากๆด้วย ฐานเงินเดือนคุณปรับขึ้นด้วยนะคะ The Wheel of Fortune มีโอกาสที่คุณจะได้โชคลาภเงินทองก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาในเดือนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ การเงินของคุณโฟลว์ขึ้นมากๆ บางคนบางท่านได้รับในเรื่องของมรดกด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเจาะลึกในเรื่องของการงาน งานของคุณเป็นอย่างไรคะในเดือนนี้ งานของคุณก่อนหน้านี้คุณเป็นคนขยันมากๆ ต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะด้วยคนที่ไม่ชอบขี้หน้าคุณเลย ไม่ชอบคุณเลย พยายามทำทุกอย่างให้งานของคุณไม่ประสบความสำเร็จ หรือไม่ก็ ใส่ร้ายป้ายสีคุณทุกอย่าง แล้วก็เหมือนกับไปยุยงส่งเสริมให้เจ้านายเกลียดคุณ สร้างสถานการณ์ที่ไม่ดีทำให้คนอื่นเกลียดคุณอะไรประมาณนี้ จาก อารมณ์ที่คุณเคยเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่พูดเก่ง เป็นคนที่จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบใจดีมากๆอ่ะ กลายเป็นคนขี้โมโห เป็นคนที่แบบ ขี้หงุดหงิดอ่ะ ด้วยเรื่องที่ว่าอาจจะเจอกับสิ่งที่คุณโดนมาเยอะเนาะ บางครั้งคุณก็อยากจะหลีกหนีกับคนพวกนี้โดยการที่หันหลัง ไม่มองไม่สนใจ แล้วก็อยากออกจากงานไปเลย แต่ว่าสิ่งที่คุณทำตอนนี้คือ คุณทำอย่างเต็มที่สู้กับมัน แค่คิดเฉยๆว่าคุณอยากจะไปแต่มันไปไม่ได้ ในเดือนนี้มีโอกาสที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณทำอะไรอย่างเต็มที่ของคุณ งานของคุณดูปังมากๆ บางคนบางท่านอาจจะโยกย้ายที่อยู่ อาจจะโยกย้ายการงานไปต่างประเทศ มีโอกาสที่คุณจะไปโด่งดัง จะไปเติบโต จากอาจจะเป็นต่างประเทศก็ได้ หรืออาจจะเป็น ในประเทศก็ได้ แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่เดิมแน่นอน งานของคุณดูปังมากๆ มีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการได้ ใช้ความสามารถของคุณอย่างเต็มที่ คุณยิ่งทำยิ่งเหมือนคุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบกับการทำงานมากๆค่ะ แล้วก็สนใจกับสิ่งที่คุณทำมากๆ The Wheel of Fortune ขึ้นคือในเรื่องของงานงานของคุณจะเริ่มเติบโตขึ้น หรือคุณอาจจะได้กลับไปทำงานเก่าๆที่คุณเคยทำแล้วมีความสุข มีความสบายใจ บางคนบางท่านอาจจะออกไปทำงานเกี่ยวกับการเปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง ในเรื่องของการ ขายสินค้าหรือไม่ก็ขายของสวยงาม หรือไม่ก็ทำสิ่งที่ตัวเองชอบอะค่ะ มันสามารถเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นการที่ได้เงิน เข้ามาอย่าง คือยิ่งทำยิ่งได้อะค่ะ เหมือนเป็นโอกาส เหมือนเป็นการดวงเปิดของคุณเนาะ หลุดจากสิ่งที่เคยเป็นปัญหา ทำให้ชีวิตมันรุ่งเรืองขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงินของคุณ จากคนที่มีหนี้สินเนาะ จากคนที่มีหนี้สิน คุณต้องการเอาชนะกับการในเรื่องของการใช้เงิน ในเรื่องของการแบบว่า อยากปิดหนี้ปิดสิน คุณขยันทำงานมากๆ แล้วก็ แต่ไม่สามารถที่จะเอาเงินมาเพื่อที่จะมา ปิดหนี้ปิดสินได้ หรือไม่ก็ มันมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายโดยอาจจะ ในเรื่องของ เดวิลอะค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการตามใจตัวเองก็ได้ หรือไม่ก็ในเรื่องของหนี้สินบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เนาะ ในเดือนนี้คุณจะทำอะไรตามใจตัวเอง คุณจะสามารถที่จะใช้จ่ายอะไรก็ได้ตามใจตัวเองได้เนาะ คุณอยากจะเที่ยวก็ได้เที่ยว คุณอยากจะ ซื้อ ของเพื่อสนองความต้องการของตัวเองคุณก็ทำได้ ในเดือนนี้ค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ การเงินของคุณเริ่มดีขึ้น การวางแผนการลงทุนอะไรของคุณตอนนี้ดีขึ้นมากๆ บางคนบางท่านได้โชคลาภเงินทองแบบฟุกๆเข้ามาเนาะ เหมือนเป็นช่วงที่คุณหยิบจับอะไรได้ก็ได้เงินได้ทองอ่ะ การเงินของคุณโฟลว์ขึ้น Ace of Cup มันได้ดั่งใจอะค่ะ แล้วก็ King of Pentacles การเงินที่คุณจะได้หยิบจับเงินหลักแสนหลักล้านได้เลยนะคะ ดีลงานอะไรไว้มันจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา จะได้โชคก้อนใหญ่เข้ามา มีโอกาสที่คุณจะได้เงินเพิ่มขึ้นเยอะๆเลย อาจจะเป็นด้วยโอกาสที่คุณทำงานหลายอย่าง บางคนบางท่านอาจจะทำงานหลายอย่างไม่ใช่แค่อย่างเดียวเนาะ ดูเงินเข้าปังมากๆค่ะ 9 เหรียญ เป็น passion ใหม่ๆ มีโอกาสที่คุณจะเสียเงินไปกับการลงทุนนะคะ แต่เป็นการลงทุนเพื่อได้เงินเพิ่ม มันดีมากๆ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบมีแรงดึงดูดมากๆในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเหมือนเป็นดวงเปิดในเรื่องของการเงิน หยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทอง แถมมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาแบบฟลุกๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร ความรักของคนโสด ก่อนหน้านี้คุณน่าจะดีลกับชาวลัคนาราศีมังกรหรือเปล่าคะ หรืออาจจะดีลกับชาวลัคนาราศีกรกฎ มันมีโอกาสที่คุณจะจบจากเลิกลากับคนคนนี้ เพราะ คนคนนี้อาจจะมาด้วยความที่ รู้สึก เหมือนเป็นความรักเรื่อง 18 บวก อาจจะหวังในเรื่องหวังในตัวของคุณ หวังในเรื่องของ อยากเป็นแฟนกับคุณอย่างเงี้ย พอได้เป็นแฟนจริงๆขึ้นมาเขาก็เหมือนกับ มีบางอย่างต้องทำหรือไม่ก็เลิกลากันไป ไม่ได้มองถึงอนาคตกับการ คบกันแบบยาวๆเนาะ คุณดูออกจากสถานการณ์นี้แล้ว น่าจะอยู่ในโหมดของการเป็นโสดอีกครั้ง ในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่คุณจะ มีการที่ทำอะไรแล้วรู้สึกว่า มันอิสระค่ะ อิสระในเรื่องของความรัก เหมือนคุณถ้าเป็นความรักก็ คุยไปเรื่อยๆ บริหารเสน่ห์ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใคร ไม่ได้แบบว่าจริงจังกับใคร เหมือนบริหารเสน่ห์เนาะ รู้สึกว่าการมีอิสระเป็นอะไรที่ดีกว่าการมีแฟนอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันต่อแล้วคุณจะได้เจอไหม คุณอาจจะมองใครอยู่ก็ได้จากที่ไกลๆในโลกออนไลน์ แต่ว่าไม่ได้จริงจังกับใคร เพราะรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง รู้สึกว่าการอยู่ ด้วยตัวเองก็มันทำให้คุณมีความสุขมากกว่าการมีคู่ เพราะว่ามันมีบางสิ่งที่มันติดอยู่ในใจ กับสิ่งที่คุณเจอมาในเรื่องของความรักเนาะ อาจจะไปเจอความรักสามเศร้าก็ได้ เจอความรักที่มันผิดหวังอะค่ะ แล้วรู้สึกว่าความรักที่ถ้ามันเป็นความรักคู่แท้ คุณอยากให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือให้จักรวาลเหวี่ยงคนคนนั้นเข้ามาให้คุณเอง คุณไม่อยากตามหาความรัก คุณอยากอยู่ของคุณสวยๆรวยๆ แล้วก็ ทำงานเก็บเงิน แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ คุณรู้สึกว่าอันนี้แหละสิ่งที่ถูกต้องเป็นความยุติธรรมในการใช้ชีวิตของคุณ คุณเป็นคนตรงๆ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบอะค่ะ คุณอาจจะเจอกับคนที่มาเอาเปรียบในเรื่องของการเงินเนาะ อาจจะประมาณนั้น <laughs> คุณเลยรู้สึกว่าเป็นโสดดีที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้ว คุณจะมีความรักเข้ามาไหมคะในเดือนนี้ โชคชะตาจะนำพาความรักมาให้คุณไหม The Hermit ค่ะ คุณอาจจะได้เจอกับคู่แท้คู่โซเมตนะคะ The Hermit คือคู่จากอดีตชาติ Judgment มันถึงเวลาแล้ว คุณจะถูกปลุกขึ้นมา ปลุกในเรื่องของความรัก ปลุกในเรื่องของการได้เจอใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นวิบากกรรม หรืออาจจะเป็นความรักคู่แท้คู่โซเมตก็ได้ มันแปลได้สองอย่างนะคะ คุณจะเป็นเหมือนคุณจะเจอกับคนใจดีเข้ามา อาจจะเป็นชาวลัคนาขอโทษค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ แต่ว่าการที่คุณเป็นคนที่ผ่านความรักมาแล้วเนาะ คุณรู้สึกว่ายังไม่ใช่ เหมือนคุณรอใครอะค่ะ แต่คุณก็ไม่รู้คุณรอใคร คุณรอโชคชะตาในเรื่องของความรักหรือเปล่า เหมือนมันยังไม่ใช่ คนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ดูแล้วคุณน่าจะโสดไปอีก1เดือนนะคะ ถึงจะมีความรักเข้ามา คุณก็แค่ดูๆ คุณก็แค่แบบ คุยๆไปเท่านั้น ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้อยากมีเป็นตัวเป็นตนอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณน่าจะอยู่กับคน คุณน่าจะดีลกับคนที่เจ้าอารมณ์ ขี้โมโห เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนที่ชอบเอาชนะแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะดูคุณพยายามทำทุกอย่าง take action ในเรื่องของความรัก ทำให้เขาแบบ พยายามทำให้เขารักอะแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ ความหึงหวง ความเจ้าโมโห การเอาชนะ เจอแบบหลายรูปแบบมาก จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ต่อไม่ไหว คุณไม่โอเคกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณน่าจะจบจากเลิกลากันไปแล้วเนาะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะเจอคนดีๆเข้ามา อาจจะเป็นเจอกันจากการเดินทาง อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก็ได้ คุณรู้สึกว่าคุณมีอิสระ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วคนคนนี้เป็นใครคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ค่ะ เมษสิงห์ธนู เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกก็ได้ สเตรงเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ได้ เป็นคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนที่ คุณเคยรู้จัก เป็นคนที่จะเข้ามากลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีก2เหรียญนะคะ คือเขาจะวนกลับมาในความสัมพันธ์ หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณเคยทิ้งเขาไปแล้ว คุณเคยรู้สึกดีๆด้วย แล้วก็ไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรต่อ โอ้อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ เป็นคนเก่า เป็นชาวลัคนาราศีมังกรก็ได้ เป็นคนเก่าก็ได้ เป็นคนที่คุณแบบ ไม่อยากจะให้เขากลับมาในความสัมพันธ์อีก แต่คนคนนี้เดี๋ยวขอดูต่อแล้วเขาจะยังไง เขาจะยังไงต่อ มันมีทั้งคนเก่าคนใหม่อะเดี๋ยวที่เข้ามาค่ะ มันมีให้แบบเลือกมากมายเลย คุณดูมิตกกังวลมากๆ คุณดูเครียด มือคือยังจมดิ่งอยู่ในเรื่องของความรักที่มันเคย toxic เนาะ คุณหันกลับมารักตัวเองแล้วอะ strength คุณอยู่ได้ด้วยการไม่มีเขาอะ คุณเป็นคนเข้มแข็งแล้วค่ะ คุณน่าจะ ไม่ได้มองความรักกับคนเก่า ไม่ได้อยากสานสัมพันธ์กับคนเก่าๆแล้วเนาะ คุณหันหลังไปแล้วอะ8ถ้วย เพราะคุณรู้สึกว่ามันวุ่นวายกับสิ่งที่เคยเป็นปัญหา ถ้าเอากลับเข้ามาอีกมันก็ดูวุ่นวาย คุณอยากเป็นตัวของตัวเอง อะไรที่มันเคยพังไปแล้วมันไม่สามารถที่จะกลับมาต่อเติมต่อให้กลับมาเป็นสิ่งที่ดีเหมือนเดิมได้เนาะ คุณรู้สึกว่าอยากเจอคนใหม่ๆ แล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังก็คือ อยากได้คนใหม่ไปเลย คุณอาจจะได้เจอกับ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ เป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ ชาวธาตุไฟก็ได้ เป็นคนที่คุณจะได้เจอแบบเป็นเนื้อคู่จริงๆ Hermit นะคะ เป็นคู่แท้ที่ตามหากันมานาน คนคนนี้สามารถปกป้องคุณได้ แล้วก็เป็นคนที่คุณรู้สึกดีมากๆด้วยเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณปรารถนาก็ได้ คุณจะได้เจอกับคนใหม่นะคะ เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอโทษค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมก็ได้ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้ หรือเป็นชาวธาตุ น้ำก็ได้ ชาวธาตุไฟก็ได้ หรือไม่ก็ชาวลัคนาราศีกันย์ก็ได้ เป็นคนใหม่ไปเลย เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของคนที่ มีคู่เป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ ช่วงนี้ดูคุณหงุดหงิดเนาะ ดูคุณหงุดหงิดชอบเอาชนะกันและกันมากๆ รู้สึกว่า ถ้าคุณต้องการที่จะไปต่อ คุณจะต้องเหมือนกับเดินทางอะค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ขอให้คุณเหมือนกับ ต้องเดินทาง เพื่อที่จะสลายวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้อารมณ์ดีขึ้นก็ได้ เพราะว่าโชคชะตาในเรื่องของความรักของคุณคือ มันยังต้องอยู่ด้วยกัน มันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องผูกมัดร่วมกันอยู่เนาะ อาจจะเป็นด้วยครอบครัวหรือภาระหนี้สินบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องทำร่วมกัน ในเดือนนี้คุณจะมีอิสระ คุณจะ เหมือนกับสิ่งที่เคยเป็นปัญหาคุณน่าจะหลีกหนีกับปัญหามาแล้ว เหมือนคุณน่าจะคุยกันแล้ว มันมีโอกาสที่คุณจะ เติบโตมีการได้ขยับขยายความสัมพันธ์ อาจจะได้เดินทางค่ะ The Fool อีกแล้ว คุณจะสบายใจขึ้นในเดือนนี้ คุณจะได้ปรับความเข้าใจกัน จะมีความรักเก่าๆ ความรักเดิมๆ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะ คุณจะมีอิสระในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ดีมากขึ้นในเดือนนี้ ความรัก ของคุณจะดีขึ้นมากๆ คุณจะดูนิ่งขึ้น แล้วก็เขาอาจจะแสดงความรักกับคุณมากขึ้น เอาอกเอาใจคุณมากขึ้น แล้วก็ตามใจคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ มันมีโอกาสได้เฉลิมฉลอง มีโอกาสได้ เดินทางท่องเที่ยว พากันไปดินเนอร์ อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะ เดือนพฤษภาคม 2567 บทสรุปคืออะไรเอ่ย โอ้ ระวังในเรื่องของการ สิ่งของเสียหายหรือสิ่งของจะ เหมือนหายค่ะ อาจจะถูกขโมยถูกลักถูกขโมยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ตึกตรอง ขอให้คุณ จะพูดจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณคิดดีๆเนาะ แต่การตัดสินใจอะไรของคุณนะคะ ขอให้คุณคิดดีๆอยู่ในพื้นฐานของการวิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรอง ขอให้เชื่อในเซนส์สัมผัสของตัวเองนะคะ โอ้ มีสิ่งดีๆเข้ามาจะเป็นการ มีใครเข้ามาพิชิตหัวใจคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะมีในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเข้ามานะคะ มีสิ่งที่จะสูญหาย ขอให้คุณ ใช้สติในการใช้ชีวิตในเดือนนี้ ฟังเสียง สิ่งที่จะเตือนคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของเส้นสัมผัส อาจจะมีอะไรแวบเข้ามาในหัวคุณ ขอให้คุณเชื่อในเซนส์สัมผัสของตัวเอง แล้วก็ทำอะไรขอให้ซื่อตรง แล้วก็มั่นคง แล้วก็ตรงไปตรงมานะคะ คุณอาจจะเจอในเรื่องของ ปัญหาต่างๆนานาเข้ามา แต่ว่าในเดือนนี้คุณสามารถที่จะจัดการได้นะคะ คุณจะเอาชนะทุกอย่างไปได้ แล้วก็บางคนบางท่าน ถ้ามีในเรื่องของการแบบคบกันมายาวนานแล้ว คุณอาจจะมีในเรื่องของการ สมรส อาจจะมีในเรื่องของการมีคอมมิตเมนต์เนาะ ในเดือนนี้อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานเข้ามาก็ได้นะคะ หรือ อาจจะ ถ้ามีในเรื่องของคู่อาจจะจบกันแบบสวยๆ หมายถึงว่า ลงเอยด้วยกัน อาจจะเข้ามาอยู่ด้วยกัน อาจจะลงเอยความรักด้วยดีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้นะคะ คนที่ไม่อยากเลิกลากันอาจจะเคลียร์ปัญหากันได้อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในช่วงเลขเด่นนำโชคกันนะคะ โอ้ The Tower ค่ะ16ค่ะ Tower อีกหนึ่งใบ Strength เลข8ค่ะ เลข16แล้วก็เลข8เป็นเลขเด่นนำโชคของคุณในเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง คลิปนี้วันนี้ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ